อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราไม่เคยมาทำงานที่ข้าวราดแกงในเมืองไทยเลย
จ้าอันนี้ของสุภาพบุรุษ
ครับ สุภาพบุรุษแปลว่าอะไร แกงฟักทอง
แกงเลียงค่ะ
แกงเลียง
อาหารไทยโบราณ
หมูกะปิ
ผัดหมูกะปิใส่ลูกเหลียงค่ะ
ผัดหมูกะปิใส่ทุเรียน
ค่ะได้เข้ามาแล้วค่ะ
เก็บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟที่ลูกค้านั่งโต๊ะนู้นครับ
ครับมาแล้วครับ โอเคครับ
ข้าวขาหมูหนึ่งจานโอเค
โต๊ะนี่แหละของเรา
เก็บจานด้านหน้าได้เลยค่ะ ลูกค้าลุกแล้วโอเคครับ
โอเคครับครับ สวัสดีครับยินดีที่กลับมา Chef Food Stories นะครับ วันนี้เรามาร้านข้าวราดแกงครับ ที่ชื่อว่าครัวสามสมุทรอันนี้อยู่ถนนใช่ไหม
สามสมุทร
สามสมุทรครัวสามสมุทรที่อันนี้เป็นอะไรนะ
ร้านข้าวราดแกง
ร้านข้าวราดแกง
แล้วก็ตรงนี้อยู่ใน
ถนน
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองปทุมธานี
รู้จักข้าวราดแกงไหมเชฟ
ข้าวราดแกงรู้ เพราะว่าที่สิงคโปร์ข้าวราดแกงเราก็มีเราเรียกว่าเป็นจับไช่ปึง ถ้าแบบชื่อภาษาอังกฤษนะ เป็น economical rice ก็คือราคาไม่แพง เราสามารถมี variety หรือว่าความหลากหลายเยอะ วันนี้เรามาฝึกงานนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราไม่เคยมาทำอาหารหรือว่ามาทำงานที่ข้าวราดแกงในเมืองไทยเลย โอเคปะ let's go.
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับ พี่หนิงครับ ผมขอฝึกงานได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะค่ะ
เฮ้เอ้ย
อุปกรณ์สำคัญ ผ้ากันเปื้อนโอเคคร
ผ้ากันเปื้อนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ับ
อันนี้มันได้อะไรนะ Master Chef Apron
เอาหมวกไหมหมวก เทสหมวกเดี๋ยวนะ and this one โอเค
อ๋อโอเคหมวกมา
ชุดฟอร์มชุดฟอร์ม
โอเค
ยูนิฟอร์ม
ยูนิฟอร์มโอเค <laughs> โอเค อยู่เยี่ยม
โอเค
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปในครัวมา test เมนูก่อนอันนั้นเมนูอะไร
ผัดอันนี้เป็นปลาน้ำจืดอะผัดอะไรนะพริกขิงเหรอ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบ
ปลาทูทอดกรอบ
ปลาดุกลูก
ปลาดุก
อันนี้ที่กำลังผัดคืออะไร
แกงฟักทอง ฮะ
แกงเลียงค่ะ
แกงเลียง
อาหารไทยโบราณ
อ๋อแกงเลียง
ไม่อันหลังถัดไปอันที่สองอันนั้นอะไร
ก็เหมือนผัดพริกขิงอ่ะ
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งโอเคโอเคโอเคคั่วกลิ้ง
จ้า
ข้างหน้าไข่ต้มเนี่ยที่เป็นสีเขียวๆที่มีถั่วฝักยาวนี่อะไร
อันนี้ผักพริกขิง ไม่ใช่เหรอ
อะไรคะ
ห
หมูกะปิ ผัดหมูกะปิใส่ลูกเหลียงค่ะ
มูกะปิ ผัดหมูกะปิใส่ทุเรียน
<laughs> ลูก
ลูกเหลียงอ๋อลูกเหลียง
เหลียงโอเค this one ลูกเหลียงนี่
ลูกเหลียงอ๋อลูกเหลียง
นี่คล้ายๆสตอ
คล้ายๆสตอ
แกเข้าไปเรียนงานข้างในเลยเลยกัน
โอเคไป
ลูกค้าเข้ามาเราต้องถามว่าทานนี่หรือกลับบ้านคะโอเคถ้าทานนี่แล้วก็จะหยิบจานข้าวแล้วจะมีข้าวสองแบบ
ครับ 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 ครับ
ข้าวขาวข้าวหอมมะลิ
ครับ
และอีกอย่างจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอเคครับ มีข้าวราสเบอร์รี่กับข้าวสวย
จ้าจ้านี่เราก็จะตักใส่จาน
ครับ ครับ แล้วข้าวประมาณเท่าไหร่ครับ
คะ
ข้าวประมาณเท่าไหร่ครับ
ข้าวประมาณ
หนึ่ง อ๋อข้าวเยอะอยู่นะ
อันนี้ จ้าอันนี้ของสุภาพบุรุษ
ครับ ครับ
ถ้าสุภาพสตรีก็ลดลงนิดนึง
อ๋อสุภาพบุรุษแปลว่าอะไร
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
ถ้าเป็นผู้หญิงก็น้อยหน่อย
อ๋อถ้าผู้หญิงน้อยหน่อยโอเคครับ
ผู้หญิงก็ประมาณนี้
โอเคครับ อันนี้ด้านล่างเป็นเก็บ
เดี๋ยวรอลูกค้าเดินเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทานนี่หรือกลับบ้าน
ทานนี่รับกลับครับ
ทานนี่ ค่ะข้าวขาวหนึ่งจานค่ะ
ข้าวธรรมดาข้าวขาวโอเคครับ อันนี้ผมตักใหม่นะครับ
เอาตังค์ไปเลยเอาตังค์ไปเลย
โอเค
คุณพี่รับข้าวขาวเหมือนกันนะคะ โอเคข้าวสองจานนะคะ
ครับผม ข้าวสองจาน นี่ได้นะ
ของพี่ผู้ชายปลาดุกกับอะไรทราบไหมคะเดี๋ยวจะถามให้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค แล้วก็อีกจาน
ช้าไปแล้วช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคค่ะโอเคโอเคอ่ะ
ครับผม
อันนี้ของพี่ผู้ชายอันนี้ค่ะไข่เป็ดปลาดุก
พี่ โอเค
อันนี้อย่างเงี้ยสามชิ้นสามชิ้นโอเค
สามชิ้นใช่ไหมครับอย่างนี้ โอเค
อีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่งเนาะ
มะเขือสัก 3-4 อันโอเคครับ
โอเค โอเคครับ
ผัดผักกาดดองอันนี้โอเค
อ๋อโอเค ไข่ผักกาดดอง
โอเคประมาณนั้นแบบประมาณนั้น
อุดช้อนหนึ่งประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงเกลี่ยอย่าครับกัน
โอเค โอเคอย่าทับ อ๋อมันต้องแยก
คนละฝั่งฮะ
โอเคครับ
โอเคใส่ช้อน
โอเค อ๋อใส่ช้อนโอเคแค่นี้ใช่ไหมครับ
ส้อมแล้วก็
ช้อนส้อมแล้วก็เสิร์ฟ
เสิร์ฟที่ลูกค้านั่งโต๊ะนู้นครับ โต๊ะนี้ค่ะ
อ๋อโอเคตัวนี้
นี่
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อลูกค้านั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
พี่ผู้หญิง หัวดุกกับไชโป๊อีกอันนึงปลาดุกกับไชโป๊ค่ะ
โอเคครับ
พี่คนอื่นก็ได้นะเดี๋ยวลูกค้าไม่
ตักข้าวมาสองจานเที่ยวอะไรคะ ค่ะราด ไชโป๊ตัวนี้ลูก
อันอ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้คือไชโป๊ครับ
ช้อนหนึ่งเหมือนกัน
จะประมาณไม่ต้องเยอะขนาดนั้นน้อยลงหน่อย
โอเคแต่ต้องมี
โอเค ฝั่งโน้นมีไข่หน่อยใส่โอเคใส่ช้อนเสิร์ฟได้เลยคุณเอา
ไข่หน่อย โอเคไปเสิร์ฟ
ช้อนใส่ช้อนใส่ช้อน
อ๋อใส่ช้อนส้อมโอเค ครับมาแล้วครับ โอเคครับ ออเดอร์แบบนี้เราคิดยังไง
2 อย่าง 50 บาทครับ
สองอย่าง50 บาท
ค่ะถ้า 1อย่าง 3 อย่าง
ถ้าสามอย่าง
60 1 อย่าง 40เพิ่มอย่างละ10 10
อ๋อ10 10 10เองเหรอ
yes ครับ
โอ้ไม่แพงเลย
จ้ะอันนี้900ครับ
อ๋อโอเคตังทอนโอเคครับ
โอเคครับ คุณเอาอะไรคะ อันนี้
เหรียญทอนครับอ๋อมีอันนี้ด้วย
นี่ด้วยโต๊ะเดิมโต๊ะเดิมโอเคค่ะ2
โต๊ะเดิมใช่ไหมครับ
ชิ้น
โอเคครับสองชิ้น
ร้อนนะคะตับ
ต้มมาแล้วใช่ไหมครับสองชิ้นใช่ไหมครับ
อันนี้ค่ะ
โอเคครับ เออ ใส่ผักชี โอเค
นี่130 บาทครับบอกลูกค้า
โอเคครับ130 บาทครับขอบคุณครับ โอเค โต๊ะเมื่อกี้แหละของเรา
เก็บจานด้านหน้าได้เลยค่ะลูกค้าโต๊ะแล้วโอเคครับ
โอเคครับครับ โอเค โอเค โอเคครับ
ข้าวขาหมูหนึ่งจานโอเค ข้าวขาหมู
ครับข้าวขาหมูข้าวปริมาณเท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิมครับ อันนี้สับเป็นท่อนๆไม่ต้องใหญ่มากครับ
ท่อนๆใช่ไหม โอเคอย่างนี้ อย่างนี้น่าจะถูกเนาะ
โอเค
โอเคนะครับแล้วก็เอา
ประมาณนั้นอ่ะฮะ นี่ผักกาดดอง
โอเค
อ่าฮะใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่ครึ่งฟองหรือว่าหนึ่งฟองครับ
ไข่หนึ่งฟองหนึ่งฟองครับ
หนึ่งฟองนะครับโอเค
ไว้ข้างๆกันโอเคครับ
โอเคครับ
นี่เป็นขาหมูหยิบขาหมู
แล้วก็ ข้าวหมูอันนี้นะ
เนื้อหนังครับ
เนื้อหนังเปื่อยมากเลย
เราเฉือนโอเคใช่ค่ะมันจะเปื่อยนุ่มแล้ว
ใช่ ใช่นุ่มมาก
คว่ำลงโอเค
พริกเนาะอย่างนี้
กดลงนิดนึง
อันนี้ผมเอาไปเก็บก่อนโอเค
ครับอันนั้นไว้ใช่ กดลงนิดนึง
กดลงบิอย่างนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะโอเคค่ะแล้วสับค่ะ
โอเคอย่างนี้ แล้วก็สับ
สับเป็นชิ้นใหญ่หน่อยอ่ะฮะ โอเคโปะข้าวได้เลย อีกสักนิดนึง บอกแบบนี้ พอทุกมือตักน้ำราด
อันนี้เราต้องคนๆหน่อยนะเพราะด้านบนเป็นน้ำมันโอเค
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อันนี้เยอะไปไหม
ราดเลยราดเลยนั่นแหละค่ะราดเลยราดเลย
ราดเลยนะ
ราดให้ทั่วๆครับ
โอ้อันนี้
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้อีกนิดนึงโอ้
นิดไม่ต้องเยอะอีกนิดเดียวโอเคนะคะโอเคนั่นแหละจ้ะ
generous มากนะกับน้ำราดอ่ะ
โอเคครับ
โอเคครับโต๊ะไหนครับ
ค่ะค่ะน่ะตัวน้องผู้หญิงนั่งคนเดียวข้างในค่ะ
โอเค ข้าวขาหมูครับ ผม
นี่ด้วยครับ
โอเคอันนี้เป็นเครื่องปรุง
อันนี้เครื่องปรุงทานกับขาหมูครับ
ครับ นี่
ลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะ
โอเคลูกค้ามาเรื่อยๆจ้ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ดีนะ มา รับอะไรครับ
น้ำตก
ครับผม
เปิดเลยครับเดินมาเลย ลองให้เขารับเองเลย คั่วกลิ้งค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับโอเค
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดพออันนี้อีกหน่อยใช้ช้อน
โอเคแค่นี้ใช่ไหมครับโอเคครับ
<laughs> ส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะไม่เป็นไร
นั่งนั่งนั่งครับ
เดินตามลูกค้า
โอเคครับ
เดินไปส่งเลยทีนี้
ครับ โอ้ตักเร็วมากเลย พี่หนึ่งตักเร็วมากเราดูมันแบบมันช้า เราดูมันไม่มืออาชีพอะ
เสิร์ฟครับ จ้า
มา
วันแรกกับหลายปีเนาะ
โอเคครับ ครับผม ที่นี่นะก็คือที่สิงคโปร์ไม่มีเนาะความแตกต่างอ่ะก็คือพวกเขาเรียกว่าอะไรอันนี้
อันนี้คือเป็นผักแกล้ม
อ่า
คือทานที่เนี่ยสามารถตักทานฟรีได้เลยแต่ถ้าใครต้องการซื้อเพิ่มก็ขีดละ10
ครับ
บาท
อ๋อขีดละ10 บาท
หรือต้องการน้ำพริกต่างหากก็ถุงละ15 บาทมีน้ำพริกผักและมีพริกน้ำปลาอันนี้ก็หยิบทานได้ฟรี
อ่า อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สิงคโปร์ข้าวราดแกงอ่ะเราไม่มี เพราะส่วนใหญ่ข้าวราดแกงของเราก็แค่เป็นแบบมันเมนูอาหารจีนอะที่ราดข้าวแค่นั้นเอง
วางไว้ก่อนก็ได้
อันนี้วัฒนธรรมไทยนะ เป็นไทย culture eating food ทุกอย่างมันต้องมีผัก
เครื่องเคียงผักแกมใด
ใช่ เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราบอกว่าแรกๆอะตอนเรามาสตรีทฟู้ดของไทยใช่ไหม เราว้าวมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่อ่ะบางที 50-60 บาทอะ ยังจะมี service ที่ดี ยังจะมีพวกแบบ detail เล็กๆแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าว้าว อันนี้ เราก็เพิ่งเรียนรู้นะครับเรื่องข้าวราดแกงไทยอ่ะ อันนี้ทุกอย่างฟรีน้ำเปล่าถ้ากดออกมาจากตู้นะฟรีก็คือน้ำกรองมีแค่น้ำขวดอ่ะคิดตังค์แล้วก็ขนมถ้วย
จ้าเดี๋ยวนะ
แต่อันนี้มีให้เลือกใช่เดี๋ยวอันนี้เสียตังค์ดีนะทิชชู่ฟรี
ๆฟรีใช่
เรามากินอันนี้ก่อน เราต้องกินมันคนไทยนะ นี่
ยังไงอ่ะ
จิ้มอันนี้กินยังไงจิ้ม
จิ้มได้
เนี่ยน้ำพริกกะปิ
เยอะนะ
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
แบบ เผ็ดเผ็ดอยู่ครับ
<laughs>
แต่กลิ่นแบบไม่ได้แรงโหดร้ายอ่ะ
ไม่โหดร้าย
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ตอนนี้รู้สึก
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วเผ็ดเรื่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
แต่อร่อย
สู้ตาย
นั่น
มา
พี่หนึ่งผมอยากรู้ว่าจริงๆแบบข้าวราดแกงพี่หนึ่งเปิดตั้งแต่
พี่เคยออกบูธขายอาหาร
ครับ ครับ
ในตามร้านทั่วไปตามห้างเป็นอีเวนต์ในห้างใช่ทีนี้มันเกิดภาวะวิกฤตโควิดเนาะโควิดงานห้างไม่มีพอดีตรงเนี้ยมันมีคนให้เซ้งร้าน
ครับ
ก็เลยมาเซ้งร้านตรงนี้ได้โชคดีไปไม่งั้นคืองานในห้างคือศูนย์ ก็พอได้ตรงนี้ก็เลยโอเคยังอยู่ได้
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราอยากออกมาขายเป็นข้าวราดแกงครับนี่
พี่เคยเป็นพนักงานบริษัทเนาะเป็นพนักงานบริษัทแต่มันก็อยู่ได้ไหมไม่อยู่ได้นะแต่มันเหมือนชีวิตเรามันก็จะอยู่อย่างนั้นอะนั่งโต๊ะทำงานกลับบ้านนั่งโต๊ะทำงานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนั้นพี่ก็
ครับ ครับ
มีทำงานพิเศษมาออกบูธเหมือนกันเหมือนเราเห็นช่องทางอะมันน่าจะดีกว่าที่เรา นั่งทำงานอยู่ผ่านแล้วเป็นนายตัวเองเนาะ
ครับ
พอดีแฟนทำกับข้าวชอบทำกับข้าวมีคนเดียว
อ๋อแล้วเราเป็น business เราก็คือไปดูแล
ใช่เราคุมจัดการหน้าร้านคือจัดสต็อกสินค้าทำเมนูอะไรอย่างนี้แต่แฟนจะอยู่พนักข้างหลังคนในครัวไปเลยจ้ะ
ครับ พนักงาน อ๋อครับเราเจอใครถึงกี่โมง
ปกติที่ร้านจะขายถึงประมาณ4 โมง
กี่โมง
แต่ว่ากับข้าวก็จะหมดก่อนแต่ว่ามันจะมีตัวอื่นเสริมข้าวขาหมูหมูแดงหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวตามสั่ง
ถ้ากับว่าหมดก่อนก็หมด อ่า ครับ อ่า
แต่ส่วนมากตอนนี้เราขายมานานเราจะรู้ปริมาณการขายว่าควรจะทำประมาณไหนแล้วสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าขายดีสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าที่แบบว่าปานกลางพอจะรู้แล้วเดี๋ยวว่างั้นมันก็จะไม่เหลือสินค้าที่เป็น
ครับ อ่า ครับ ครับต้องทำเยอะหน่อย ครับ
ทิ้งเท่าไหร่
ต้นทุนอาหารของเราปกติเป็นเท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าข้าวแกงจริงๆอ่ะต้นทุนแบบ เกือบ50นะ
50%ใช่ไหม
เกือบ 50% ต้นทุนใช่ใช่แล้ววัตถุดิบที่มันเหลือหรืออะไรมันไม่สามารถเก็บได้
เพราะว่าเห็นว่าแบบเนี่ยอย่างนี้แค่นี้ก็ 60 บาท ครับต้องใช้พนักงานประมาณกี่คนครับ
ณตอนนี้ของพี่มี5 คน
5 คนโอ้ก็ไม่ได้เยอะครับ
5 คนเพราะสินค้าเรามีหลากหลายไงคะเหมือนเราอยากรองรับลูกค้าที่แบบมากลุ่มนึงไม่เอาอยากกินตรงเนี้ยคนนี้ก็เราเห็นเขาในโต๊ะนึงอ่ะ
อ่า อืม
เฮ้ยเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากกินนู่นอยากกินนี่อ้าวอยากกินนี่เหรอคะมีค่ะส้มตำอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอามีค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากคนจะนึกไม่ออกว่าตัวเองอ่ะอยากกินอะไร
ครับ
ปัญหาหลักถูกไหมคะ อยากทานอะไรอะไรก็ได้
สำหรับยูอะไรก็ได้คือเมนูอะไร
กะเพรา ที่นี่มีขายไหมครับ
สำหรับคนไทยเขาเรียกว่าอาหารสิ้นคิด
ครับ
คิดอะไรไม่ออกก็ไข่กะเพราโอเคได้ค่ะมีลูกมีได้หมด
อืม ครับ
ข้างในนะเขียนว่าข้าวแกงสี่ภาคแปลว่าพี่หนิงต้องทำอาหารได้สี่ภาคไทย
มีเหนือกลางอีสานใต้อะไรเงี้ยซึ่งเหนือเนี่ยเราก็จะไม่มีเมนูเยอะเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นกลางเป็นอีสานเป็นใต้
แล้วก็ใต้
อืม
แล้วใต้คนนิยมเปิดดูจากคุณครูอยู่
อ่า
คุณครูกู
ครับ
ก็อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจารย์ผมชื่อ Google
แฟ
เอ้ย
นแบบว่างๆเขาก็จะเปิดดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทำอย่างเงี้ยแล้วก็มาพลิกเป็นรสชาติของตัวเองเพราะ
แต่ใช่แล้วแหละไม่ว่าเราเป็นเชฟอะเราก็ดู Google เหมือนกัน
<laughs>
มันตอนนี้มันเป็นอันนี้เป็นอาวุธของเราไงสมัยก่อนโบราณเราต้องแบบไปทำงานที่ร้านอะข้าวขาหมู
อ่า
5 ปีทุกวันมันก็คือแบบลวกหมู
ไปดูสูตรอะไรใช่ไหมคะ
ล้างข้าวอะไรเงี้ยมาแบบแอบดูสูตรไม่ต้องแล้วเพราะตอนนี้มันทุกอย่างมันมีคนแชร์
ไม่ต้อง ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็ดู A Chef Food Stories นะครับเราก็จะแจกสูตรเรื่อยๆครับโอเควันนี้ผมต้องขอบคุณพี่นิ่งนะครับที่ให้ผม
ค่ะ ได้ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
ประสบการณ์ผมครั้งแรกนะครับที่มาฝึกงานในข้าวราดแกง
อืม โอเคค่ะค่ะยินดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของเมืองไทย นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ